โย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Summer Seed Pack มาดูซิว่ามันจะเกลือไม่เกลือ จัดมาเลยอันแรก จะได้อะไรดูกัน โอ้ อันแรก DY เลย เยี่ยม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปลี่ยนที่ดูเผื่อจะได้ต้นดีๆ อย่างต้นหูช้าง ดูทรงแล้วน่าจะได้แค่ Mythic กับ DY ละ เฮ้ย พูดปั๊บออกเฉยเลย Mythic โอเคสำหรับ Seed Summer Pack นะครับ ก็ดีใช้ได้